แล้วก็ดู stat ยังไงนะเกมนี้ crit damage เล็กน้อยครับ แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆ คือตรงนี้ครับ100,000%แล้วพอ100,000%ปุ๊บฟาดไปทีเดียว ก็ไม่ติด critical ครับ <laughs> นั่นแหละมันเป็นเรื่องของ crit damage แล้วก็ bonus damage ที่เป็นตัวคูณไขว้กัน แล้วมันจะมอบประสิทธิภาพให้แบบมหาศาล เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติความหรรษาของมนุษย์ในโปรโตคอลที่ 8 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับการคำนวณแบบรอบที่มีชื่อว่านิยามของบทกวี โดยที่เราจะได้รับวัตถุหายากตอนต้น 3 ชิ้นด้วยกัน Robe of the Beauty แล้วก็ Angel Type IOU Dispenser พิเศษ 2 ชิ้น ซึ่งชิ้นแรกจะแตกตอนบอสมิติระนาบ2อีกชิ้นไปแตกตอนห้องพักผ่อน แต่ละครั้งที่ IOU Dispenser แตกนะครับก็จะส่งผลให้เงินที่มีอยู่ณปัจจุบันเพิ่มขึ้นไป 2 เท่า แล้วก็หมายความว่าเราสามารถทำเงินจากที่มีอยู่ให้เพิ่มพูนแบบมหาศาลได้ และนั่นก็คือการที่ Robe of the Beauty มีโบนัส damage ให้เราเยอะมากๆเช่นกัน ซึ่งถ้าจะพูดถึงการเล่นกับเงินแล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ วัตถุหายากที่ทำให้ได้รับเงินเพิ่มขึ้นไปอีกอย่าง Typical Genius Society Gossip แล้วก็ Tarot Card ครับ ด้วยวัตถุหายากทั้งสองชิ้นนี้จะทำให้ IOU Dispenser Silver Coin of Discord Gold Coin of Discord แล้วก็ Hero Triumph Robe of Beauty ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับ เพิ่มปริมาณเงินที่ได้รับขึ้นไปอีกตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดเอาไว้ในวัตถุหายากชิ้นนั้น ซึ่งมันก็จะทำให้เราแบบว่ามีเงินหลักแสนหลักล้านได้ และพอมีเงินระดับนั้นนะครับโบนัส damage จาก Robe of Beauty ก็จะเพิ่มพูนขึ้นตามนั้น และแน่นอนรวมถึงการใช้วัตถุหายากอย่าง Cavity System Model เพื่อบวก Crit Damage ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มพูน Final Damage ขึ้นมาแบบมหาศาล สุดท้ายเราสามารถทำ damage 2,000 ล้านได้ด้วย combo แบบนี้นะครับ ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ จริง ๆ แล้ววันนี้ผมกะจะมาเล่นทำยังไงก็ได้ให้เงินถึงหลักล้านนะครับ แต่เมื่อวานผมนั่งกดทั้งวันแล้วทำไม่ได้สักทีมัน RNG มันเยอะมากนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคผมยอมแพ้แล้วละกัน ไม่จำเป็นต้องทำเงินหลักล้าน แต่ว่าวันนี้มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหนึ่งในท่าที่ลองมาเมื่อวานก็คือหา typical เจอละ ผมเจอ typical มาประมาณห้องซื้อขายในหลังบอสมิติระนาบหนึ่งหรือไม่ก็ประมาณห้อง 5 ห้อง 6เนี่ยแหละครับ เสร็จปุ๊บห้องอีเวนท์ที่เข้าต่อมาผมเจอ Tarot Card ครับ ผมเจอพยากรณ์ดวงชะตา ผมกด Tarot Card บวกเงินมา ได้เงินเพิ่ม 200%และห้องอีเวนต์อีกอันหนึ่งที่เจอก็คือหุ่นยนต์ลงทุนสันติภาพแห่งดวงดาวครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมมี typical ใช่ไหม แล้วผมก็มี Tarot Card 200%หมายความว่าเงินที่ผมได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก 6 เท่านะครับ 6 เท่าเลยนะ และนั่นก็คือการที่ว่าหุ่นยนต์ลงทุนสันติภาพแห่งดวงดาวนะครับ จะมีให้เล่นทั้งหมด 3 รอบด้วยกัน กดครั้งแรกนะครับ จ่ายเงิน100ก็รับเงินคืนเท่าตัวของที่จ่ายไปก็คือ 200 กดครั้งที่2นะครับจ่ายเงินไป 50 หมายความว่าก็จะได้เงินคืน 2 เท่าของที่จ่ายไปด้วยโอกาสชนะ 50%แล้วก็กดครั้งที่3นะครับจ่ายเงินทั้งหมดโอกาสชนะ 25%ได้เงินเท่าตัวของที่จ่ายไป ปรากฏว่าตอนนั้นครับผมคำนวณให้ดูเลยนะ ผมมีเงินอยู่ 500มันก็ไม่เป๊ะหรอกแต่ว่าประมาณ 500 นะครับแล้วก็จ่ายเงินไป100ใช่ไหม100เสร็จปุ๊บหมายความว่าผมจะได้คืน 200 แต่ได้คืน 200 ด้วยความที่ผมมี Typical กับ Tawot Card คูณ 6 เข้าไปครับก็คือ 1,200 ผมได้เงินคืน 1,200 เป็น 1,600 นะฮะจากเดิม 500 กดครั้งแรกได้ตังค์ 1,600 กดครั้งที่ 2 ครับจ่ายเงินครึ่งหนึ่งหมายความว่าจ่ายไป 800 800คูณ2ก็คือ 1,600 1,600คูณ6ครับ 9,600 แล้วบวก 800 ตอนต้น เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับ 10,400 แต่ว่าผมแพ้ 50 50 ตรงนี้นะครับ โอกาสชนะมันคือการวัดดวงล้วนๆเลยครับ 50% เสียเงินไปเลยกับอีก 50% ก็คือได้เงินตัวนี้คืนมา ปรากฏว่าผมแพ้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แต่ผมจะลองคิดเลขให้ดูนะ ว่าถ้าสมมุติผมกดจนสุดจะเกิดอะไรขึ้น กดอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าต้องจ่ายเงิน 10,400 ตรงนี้ และเสร็จปุ๊บคูณ 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ 6 ผมจะได้เงินคืนมา120,000ผมต้องชนะทั้ง 50 แล้วก็ 25%ตรงนี้ก็จะเป็น 12.5% ด้วยการวัดดวง หมายความว่าผมจะได้เงินจากตอนแรกที่เข้าไปในห้อง 500 ผมได้เงินคืนมา120,000แล้วพอได้เงินคืน120,000ปุ๊บเรามองไปถึง IOU Dispenser ถ้าสมมติว่า Tawot Card ยังสามารถใช้งานได้อยู่ด้วยจะผีเสื้อหรือจะกรรไกรซ่อมก็ตาม เงินที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวใช่ไหมครับ แล้วการที่คูณ 6 เข้าไปหมายความว่าจากต้นมันคูณ 7 ครับ เพราะฉะนั้นคูณ 7 อีก 2 รอบ อันนี้คือไม่ได้คำนวณเรื่องของ low probability ไม่ได้คำนวณเรื่องของ Gold Coin Discord ด้วยนะครับ ผมได้เงินมาก่อน 6 ล้าน ถ้าสมมติว่า timing ทุกอย่างมันถูกต้อง เนี่ยคือเห็น potential ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอคูณจุด2จาก low probability หมายความว่าเราจะมีโบนัส damage 1,200,000% 1,200,000คือเท่าไหร่ครับ คือ 12,000 เท่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นเพียงการคำนวณคร่าวๆเท่านั้นนะครับ มันยังไม่ได้ผ่านการคำนวณแบบเป๊ะใช่ เพราะว่าจริงๆ แล้วตัวละครก็มีโบนัส damage อะไรอยู่แล้ว อาจจะหารครึ่งหรือหาร 3 อะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนั่นแหละครับ Typical Genius Society Gossip กับ Tawot Card 200%เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และถึงแม้จะไม่ใช่ Tawot Card 200%นะครับ Tawot Card 50%หรือ 100%ที่มีจำนวนห้องให้ใช้เยอะกว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ รวมไปถึงการเล่น IOU Dispenser ธรรมดาอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับ เงินก็จะคูณ3คูณ3คูณ3เนี่ยด้วย typical แค่ typical ก็พอ หรืออาจจะมองไปที่ถ้าสมมุติห้องสุดท้ายห้องที่ 13 เรามีเงินหลักล้านใช่ไหมครับหมายความว่าห้องที่ 12 ที่เราจะไปเข้าห้องบอสคือคูณด้วย 1.32 เพราะเรามีทั้ง Gold Coin Typical แล้วก็ Low Ability ห้องพักผ่อนเราต้องมีเงิน 750,000ก่อนเข้าห้องพักผ่อนมาเราต้องมีเงิน 250,000 เพราะว่าตรงนั้นเป็นห้องที่ IOU พิเศษชิ้นที่ 2 แตกอ่ะมันก็จะคูณ 3 ให้ปุ๊บแล้วเสร็จปุ๊บเราก็หารด้วย 1.12 เพราะว่า Gold Coin กับ Typical แล้วเสร็จปุ๊บหมายความว่าก่อนหน้านั้นห้องบอสมิติระนาบ2เราต้องมีเงินเท่าไหร่ครับ 1.32 50,000 ถ้าเราเก็บเงินได้ 50,000 ก่อนที่จะเข้าบอสมิติระนาบ2เรามี Typical เรามี Gold Coin เรามี Low Probability 3 ชิ้นนี้คือมันจะ stack เงินขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงล้านนะครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถูกไหมแล้วก็ถ้ามี IOU Dispenser ทุกอย่างมันดูเป็นไปได้ไหมครับแบบว่าเก็บเงินมาสัก13,000แล้วก็เข้าห้องบอสมิติระนาบ1เสร็จปุ๊บการคูณสลับที่กันได้ก็ stack เงิน stack เงิน stack เงิน ผมว่ามันทำเงินหลักล้านได้ก็ยากอยู่แต่ว่าผมว่ามันเป็นไปได้อยู่นะใช่ไหม <laughs> แต่ไม่รู้แหละครับ วันนี้ 2 อย่างที่อยากจะเล็งเอาไว้ก็คือ ถ้าไม่ใช่เงินหลักล้าน ขอแค่มี Tawot Card แล้วก็ Typical Genius Society Gossip ในเกมเดียวกันได้ไหม ผมขอแค่นี้พอนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะโฟกัสในวันนี้เพราะว่า RNG มันเกลือเหลือเกินน่ะเมื่อวานผมพยายามแล้วนะ แต่ว่าอะไร <laughs> Go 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 สูตรที่ลองคิดแล้วว่าน่าจะ work นะครับก็คือการลงห้องอีเวนต์อย่างต่อเนื่องนั่นแหละสุดท้ายแล้วมันเป็นการวัดดวงอะ <laughs> ดวงสัก100-200% Rune Pouch นะครับลดราคาพิเศษกับช้อปปิ้งทางโทรทัศน์ได้วัตถุหายากแฮะได้ไหมขอดีๆได้ไหมล่ะ หรือผมควรกดรับเงินนะถ้าเงินต้นมันสูงแต่ตั้งแต่แรกอะเราอยากหา typical ก่อนถูกไหมครับมันจะได้เพิ่มเงินที่ได้รับขึ้นไปอีก ห้องอีเวนต์อีกอันหนึ่ง Silver Coin มานะครับผลิตภัณฑ์ collab ส่วนใหญ่แล้วจะเกลือ <laughs> โอ้ Family Ties Unman Com น่าสนใจนะ <laughs> เงินจาก500นะครับเหลืออยู่150มีสมการนักล่าเงินรางวัลแต่ผมไม่รู้สึกว่าผมจะเจอ typical เลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจริงๆแล้วตำแหน่งที่หา typical ได้ดีมากๆก็คือห้องซื้อขายหลังจากมอสมิติระนาบหนึ่งนี่แหละ มันหาค่อนข้างหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้ rate ดีขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถ้าเทียบกับการลงห้องอีเวนต์เพื่อหา Tarot card หรือว่า หรือผมควรหา Tarot card ก่อนอันนี้ลองเล่นมาหลายเกมแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยเจอเกมที่มันใช่เลยเอางี้ไหมถ้างั้นเรามาพยายามหามิติระนาบหนึ่งนะครับไอห้อง1ห้อง2ห้อง3เนี่ยก่อนบอสมิติระนาบหนึ่งหา Tarot card ให้เจอหา typical ให้เจอหา piston ให้เจอหา IOU dispenser อีกชิ้นหนึ่งให้เจอขอแค่4อย่างนี้ไม่ว่าแบบไหนจะมาก็ตามนะครับเราจะเล่นเกมนั้นโอเคปะแต่อันนี้เป็นรูปแบบในการ reset ที่จะลองดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะ work ไหมแค่อยากเห็นเงินหลักล้านเฉยๆครับไม่ได้อยากเห็นทำเป็น 2,000 ล้านแล้วตอนนี้ <laughs> อยากเป็นเศรษฐี ได้หรือไม่ อีเวนต์ครับอีเวนต์ เฮ้ย Tarot card ปะเรา อย่าอนาคตลวงนะผมเบื่ออนาคตลวงอ่ะคือตั้งแต่อนาคตลวงมาคือ ผมเจออนาคตลวง5รอบเจอพยากรณ์ดวงชะตารอบหนึ่งอะดวงมันเกลือเกลือแต่อย่างน้อยนะครับผมไม่ชอบเซอรัสผมไม่ชอบพร้อมเพียงเอาฮูเล่หรือสวอมครับสวอมดีกว่า อีเวนต์ต่อครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่เจอพยากรณ์ดวงชะตามันไม่เจอ IOU dispenser ไปดีกว่าครับรอบนี้คือจะเน้น reset แบบรวดเร็วเลยนะแล้วก็ ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือห้องรางวัลมิติระนาบหนึ่งถูกไหมครับศึกย่านการค้ากดบวกตัง300พร้อมกับวัตถุยากที่เกี่ยวข้องกับการเงินมาเฮ้ยผมได้สมการนี้มาแล้วได้สมการนี้ที่ไรนะครับดวงดีตลอดผมว่ารอบนี้ผมมาละ ลบล้างหนึ่งอันเฟื่องฟู ลบล้างอีเวนต์นะครับไป เฮ้ยนายคือห้างจักรกลกับนักล่าเงินรางวัลโอเคครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ High Calorie Diet ครับมิติระนาบหนึ่งเราผ่านสบายๆแล้วส่วนห้างจักรกลก็กดไปที่ casket ก็ได้มั้งครับ สุ่มพรมาแล้วเจอห้องรางวัลครับแน่นอนว่าห้องรางอันคืออะไร ศึกย่านการค้าก่อนนะครับเผื่อเจอ typical อันนี้เกี่ยวข้องกับการเงินสวยครับ แล้วพอได้รับเงินเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหมายความว่าตรงนี้ผมได้เงิน1,000ถูกไหม อ่าฮะแล้วพอมีเงิน1,600นะครับก็หมายความว่าผมจะตีแรงขึ้นถูกไหมครับ โอเค ถ้าเธอต้าเทคนิคครับ special ไปเลยและตอนนี้เราก็ไม่ได้ต้องการห้องซื้อขายแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเราได้ typical มาแล้วสิ่งที่เราอยากได้ตอนนี้คือ IOU Dispenser ธรรมดาอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ Tarot Card ใช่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 แต่จริงๆถ้า Jellyfish มาช็อตนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเรามีเงินหลักหมื่นแต่ที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้คือ 50,000 ถูกไหมครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ stack เงินไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้รอดูแล้วกันครับว่าจะได้อะไรอย่างเช่นว่าลงห้องไม่สิหมื่นแต้มตรงนี้เอาที่หมื่นแต้มตรงนี้ก่อนเผลอๆนะเราอาจจะได้ไอ้นี่ก็ได้ฮะ Jellyfish ตั้งแต่ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าห้องซื้อขายจะเป็นห้องไร้ประโยชน์ไปแล้วอ๋อไม่สิอย่าลืม gold coin นะ gold coin เองก็มีส่วนช่วยนะครับใช่ใช่ใช่มันอยู่ในการคำนวณของเราเมื่อกี้ไม่งั้นอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่านี้ด้วย ผมยังไม่ได้คิดในกรณีที่ว่าถ้าสมมติเราเล่น Tarot Card แล้ว
思考を広げて夢中になっちゃえ。
IOU Dispenser พวก gold coin มันก็เพิ่มประสิทธิภาพเงินที่ได้รับขึ้นอีกด้วยนะใช่ไหมถ้าไม่มีแต่สมการ damage พื้นฐานนี่หยิบไปก่อนครับอะไรก็ได้ ควอนตัมกายภาพแล้วกันฮิล สวรรค์ค่าครับ Jellyfish ไม่มีแต่มี Department ครับเอาไปหักเลือดศัตรูเล่นได้เผื่อเจอ swarm เนี้ย dot มาครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมคือผมหยิบสมการ dot มาแล้วผมดวงดีตลอดเลย <laughs> จริงนะผมพูดจริงนะมันแบบว่ามูมากเลยฮะห้องอีเวนต์มา Tarot Card ฮะ นายมาทำไร มรดกนะครับผมจะไม่กดจ่ายตังค์หรอกนะเพราะว่าผมจะได้ลูกเอ็มพา2ชิ้นใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติมันออกมาเป็น ไม่เอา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  โอ้ยกดผิด จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะกดลิงอย่างเช่นคุณก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมติเราสู้ลิงอย่างเช่นคุณแล้วได้อ๋อได้นี้อ้าวเงินเด้งเท่าตัวครับ อุ้ย5,000 5,000แล้ว โกคอยครับชีวิตโลหะกับงานประพันธ์วิจิตร150แหละพอละ งานประพันธ์วิจิตรก็ รับพรอีเวนต์ต่อ IOU Dispenser โอเคโอเคโอเคทุกคนยังไม่ถึงนะแต่ว่าใกล้แล้ว เพิ่มปริมาณเงินที่ได้รับหรอวัตถุแอคถ่วงดุล ควอนตัม IOU Dispenser ถ้ากดตรงนี้เงินก็จะเป็น3เท่าหรือผมควรเล่นธรรมดาก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวนะถ้ากดตรงเนี้ยเงินจาก เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ยได้ครึ่งล้านนะครับ500,000 500,000ขึ้นแน่นอนแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามี Silver Coin ไม่มีแล้ว Silver Coin เราได้แล้วถูกปะใช่ Silver Coin ผมได้มาแล้วนะครับผมควรเก็บ IOU เป็นเวอร์ชั่นไหนอะเนี่ย Silver Coin Gold Coin มาแล้วถ้าสมมุติว่าเงินตรงนี้เป็น3เท่าขึ้นมาแล้วก็6 4 8 1คูณ3 19,000แล้วพอคูณ3คูณ3อีกรอบ ก็170,000กว่าแล้วถ้าสมมติว่าคูณ 1.32 สัก1รอบ2รอบ3รอบ4 5 6เฮ้ย ถ้าลงห้องสู้ปกติอีก6รอบไม่สิแต่ถ้าเราเดี๋ยวการคูณมันสลับที่กันได้ไม่ใช่เหรอเราจะคิดมากทำไมนะ <laughs> แค่ว่าพอมันเป็นแฟลตเงินตอนต้นมันหมายความว่าเราต้องไปอาศัยการคูณเงินเดี๋ยว อ่ะลุยเลยก็ได้ ทุกคนฮะ อ๋อผมรู้แล้วผมลืมอะไร ผมจะไปลงห้องอีเวนต์ต่อใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามันออกมาเป็นตัวนั้น แต่ว่ามันไม่ออกมาก็โอเค ตุ๊กตา5นะครับ ช่วงนี้เกลือยับยับเลย เพราะฉะนั้นผมกดตบแรงแล้วก็ ตบแรง <laughs> พ่อค้าข้ามกาแล็กซี่ครับ วัตถุหายากประหลาดใจ3ชิ้น ประหลาดใจมากครับ เงินได้อีก3เท่าเป็น 80,000ถ้า Watch Card มันไม่มาทุกคน ผมควรจะใช้ชีวิตแบบใด ผมควรลงห้องตะลุยไหม ผมควรลง เฮ้ยทำไมเหลือเลือด 1%นะ อันนี้คือ damage พอดีเป๊ะเลยเลย ลงห้องอีเวนต์ต่อเพื่อลุ้น Tawot Card เพื่อลุ้น Tawot Card แต่ถ้า Tawot Card มันเป็น Tawot Card 200%ถ้าผมเจอหุ่นยนต์ลงทุนสันติภาพแห่งดวงดาวล่ะ เพราะเราไม่เจอถูกไหมครับ เชื่อมั่นในผู้ไม่ยอมตายสิทุกคน ผมว่าได้ ผมว่าได้ เพราะว่าเราคือผู้ไม่ยอมตายอย่างนั้นฮะเอาเวนจูรินเคาะไป อ่าฮะ 10,000 แต้ม อันนี้สมการลบล้างปัญญาถ้าไม่ตายละสังหาร โอเค ห้องเผชิญ ห้องเผชิญมันมีตัวที่บวกกันอีกปะแต่ว่าถ้าเข้าห้องเผชิญอะเงินเราคูณ 1.32 เท่าเสมอนะครับ แต่ถ้าเรากำลังพูดถึง Tawot Card มันก็คุ้มนะ <laughs> ใช่ไหมเอากดปีกละหรือว่าร้านค้า ห้องเผชิญมันมีเผชิญอะไรบ้างอะ เผชิญที่รับวัตถุหายากกับเผชิญที่ได้เงินเผชิญที่ได้พร นึกสภาพออกใช่ไหมครับ มันไม่ได้แบบว่าโดนเราขนาดนั้นอะ แล้วไง อนาคตลวงบ้านแกสิ เหลือจะเชื่อ อ่ะเลิกบอสครับ อาร์เจนติสวอมอาร์เจนติเนี่ยไม่เจอนานแล้วนะครับ เอามาสักหน่อยแล้วกัน <laughs> เชื้อไฟผู้ทำลายตน ไม่เอาวัตถุหายากด้านลบแล้วกัน ห้องรางวัล ห้องรางวัลคือคาวิตี้ผจญภัย ห้องรางวัลมีโอกาสได้รับ ดูยังไงก็ไปเก็บคาวิตี้ชัดๆอะลงห้องอีเวนต์ดีกว่าครับ โอ้ยเกลือจัด กลยุทธ์ทะเลสีคราม สุ่มลับอะเขาใช้คำว่าสุ่มลับอะครับ อ๋อแต่มันเป็นเลือกใช่ปะ นักแต่งบริษัทก็อันนี้ได้ดาวเยอะกว่าครับ ได้3 ล้านเองอ่ะเอ้ย300,000 300,000 3 ล้านก็เยอะเกินโอ้ ไม่แจ๋วเลย ไม่น้ำจิ้มแจ๋วเลยฮะ เนี่ยครับพอ300,000กว่าเอ้ยเดี๋ยวลืมปลดสมการเขียนทับพรเพิ่มฟูลดิวดรอปอันนี้ไปเลย โอเค370,000 1.32ก็คือเป็น500,000นี่มันขาดครึ่งหนึ่งพอดีเลยอ่ะเพราะว่าเรา target เงินไว้ที่ 13,000ใช่ไหมครับตอนนี้ แล้วตอนนั้นมันมีเงิน 6,000 พอดีก็เลยกลายเป็นว่า 500,000ครึ่งล้านโหแบบเป๊ะจัดๆนะครับพอมันเป็นเรื่องของแฟลตเงิน timing ที่ถูกกว่านั้นก็คือ IOU แต่จริงๆถ้ามี Tawot Card อะทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมเราแบบ 50% ก็มันขาดนิดเดียวเองอะเอาเป็นว่า จิ้มมา1 summon 1จิ้มมา2 summon 2แล้วก็ดู stat ยังไงนะเกมนี้ crit damage เล็กน้อยครับ แต่ส่วนที่สำคัญจริงๆ คือตรงนี้ครับ100,000%แล้วพอ100,000%ปุ๊บฟาดไปทีเดียว ก็ไม่ติด critical ครับ นั่นแหละมันเป็นเรื่องของ crit damage แล้วก็ bonus damage ที่เป็นตัวคูณไขว้กัน แล้วมันจะมอบประสิทธิภาพให้แบบมหาศาล Why ปึ๊บ แต่นั่นแหละผมอยากเห็นเงินหลักล้านอ่ะ Tawot การ์ดมันไม่มาฮะทุกคนสภาพเกมโดยเฉลี่ยนะครับของเมื่อวานเลย <laughs> โอเคฮะเมื่อวานผมพยายามนั่งเล่นดูแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้สักทีครับ <laughs> ก็เลยอ่างเงิน500,000นั่นแหละคงเป็นคลิปที่ดีที่สุดละซึ่งก็จะเอาคลิปนั้นลงไปก่อนนะครับแล้วก็เวลายังพอเหลืออยู่บ้างนะครับถ้ามันได้เกมที่ดีกว่านั้นก็อาจจะได้เห็นในสัปดาห์ถัดไปหรือจริงๆแล้วสัปดาห์ถัดไปนะครับอาจจะสุดยิ่งกว่านี้หรือเปล่านะครับมาคาดหวังความสนุกสนานต่อไปละกันนะครับก็โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ
戦前の礼を。好きに使ってくれ。
思考を広げて。